สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mister Service กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าก็ได้ส่งเครื่องนะครับ มาจากจังหวัดตากนะครับ ไอโฟน เจ็ด อาการก็คือ ลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้นะครับให้ดู แจ้งมาว่า
ใต้จอมีลายน้ำนะครับสองเครื่องรวน
ปุ่มทัชเล่นไม่ได้หลังจากที่เสีย หลังจากเสียผมได้ทำการเป่าแห้ง ตอนนี้เครื่องดับไปได้สองวัน ไม่ได้ชาร์จเพราะกลัวเสียหาย
นะครับ ก็ตัวนี้คร่าวๆจากที่ลูกค้าเขียนอาการแบบนี้มาก็สรุปได้ว่าน่าจะโดนน้ำมานะครับ มาเราลองมาแกะดูกันโอเค ก็ข้างในก็ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ
เห็นไหมเอ่ย ยังมีน้ำอยู่นะครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวทางร้านเช็คอาการก่อนเนาะว่าเป็นอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะแจ้งราคาแล้วก็การของเครื่องนี้ไปให้ลูกค้าทราบอีกทีนะครับ มาทำมาซ่อมกันเลย ก็หลังจากที่ผมได้ทำการเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าปุ่ม Touch ไอ ดี สแกนนิ้วไม่ได้นะครับ นี้ก็เกิดจากน้ำนะครับ เข้าไปกัดบริเวณซ็อกเก็ตนี้นะครับ เห็นไหม บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่จอนะครับมีคราบน้ำเต็มเลย ในส่วนของจอตัวนี้นะครับ ก็เท่าที่ผมเช็คดูเมื่อกี้ละ จอตัวนี้ก็เสียนะครับ อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนจอใหม่นะครับ หนึ่งอย่าง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวลองทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวลองซ่อมดูก่อน มาตรงตัวเมมบอร์ดนะครับ ในส่วนของตัวเมมบอร์ดเนี่ย ผมได้เช็คแล้วก็คือเจอตัวนี้นะครับที่เสีย โอเค ที่เจอนะครับก็จะเป็นในจุดของบริเวณนี้นะครับ น้ำเข้าไปกัดจน ไอ ซี ตรงนี้นะครับ ได้หลุดหายไปและมีบางตัวได้ไหม้นะครับ ในส่วนของตัวเมมบอร์ดนะครับ ที่เมื่อกี้นี้ผมได้ตรวจเช็คไปแล้ว มีอุปกรณ์บางตัวนะครับ ได้ช็อตนะครับ ก็คือเป็นลายไฟหลักนะครับ ที่ทำให้เครื่องเปิดติดนะครับ ตัวนี้พอมันช็อตปุ๊บก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เพราะลายนี้เป็นลายที่เป็นไฟเลี้ยงทั้งตัวเมมบอร์ดนะครับ เห็นไหมจุดสีแดงที่วิ่งไปนะครับ ไฟเลี้ยงทุกตัว ไอ ซี ในตัวเมมบอร์ดเลย ก็เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซ่อม iPhone เจ็ด นะครับที่ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดตากเครื่องตกน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับ
กล้องหลังนะครับ กล้องหน้า มา test เสียงครับ โอเคนะครับ เสียงออกปกตินะครับ
Test touch screen ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนจอนะครับ จอแท้นะครับ ติดจอเก่าลูกค้าตัวนี้เสียเลย ครับน้ำเต็มเลยครับ แถบสีแดงขึ้นนะครับ test touch screen นะครับ วิธี test ก็เข้ามาที่โน้ตครับ แล้วก็เลือกปากกานะครับ ก็ลองขีด ให้ทั่วจอเลยครับ ถ้าเส้นขาดแสดงว่า touch screen มีปัญหานะครับ โอเคครับ touch screen ก็เรียบร้อยครับ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้หมดนะครับอ้อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนนะครับ คือปุ่ม Home ปุ่ม Home ลูกค้าที่แจ้งว่ามัน touch ไม่ได้นะครับ หรือมันสัมผัสไม่ได้นะครับ เพราะว่าปุ่ม Home ตัวนี้โดนน้ำนะครับ แล้วน้ำเข้าไปกัดเหมือนที่ผมให้ดูในช่วงที่ผมกำลังซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับ อันนั้นก็คือน้ำเข้าไปกัดในส่วนของตัว Touch ไอ ดี จนเสียหายนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้เลย ตัวนี้ลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนปุ่ม Home ใหม่นะครับ แต่ว่าปุ่ม Home ตัวนี้จะไม่สามารถสแกนนิ้วมือได้นะครับ จะกดได้อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการซ่อม iPhone เจ็ด เครื่องตกน้ำจากจังหวัดตากก็เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซ่อมอย่างนี้นะครับ ก็คือส่งมาซ่อมกับเราได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถส่งผ่าน เจ เอ็น ที Kerry Flash Express ไปรษณีย์ไทยนะครับ ได้ทุกช่องทางเลย โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ